รวมเลขเด็ดคนดังจากทุกเจ้าแม่จากทุกสำนัก คัดมาให้แล้วประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก มัดรวมสรุปไว้ในคลิปเดียว ใครที่ยังไม่มีเลขในใจ ไม่รู้จะซื้อเลขตัวไหนดี สามารถเลือกเลขเด็ดจากสำนักที่เราชอบ ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่เลขเด็ดจากคุณไก่แจ้กะละแมแม่ไม่อยู่ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับการออกรางวัลสลากรัฐบาล ในงวดประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด สำหรับใครที่ยังไม่มีเลขที่จะซื้อ ไม่รู้จะซื้อเลขตัวไหนดี ลองมาดูเลขเด็ดจากคุณไก่แจ้กะละแมแม่ไม่อยู่ ซึ่งต้องขอบอกว่า คอหวยยกให้เป็นอันดับต้นๆ ในเรื่องของความแม่นณตอนนี้เลยก็ว่าได้ เพราะทางคุณไก่แจ้ได้มีการใบ้หวย เข้ามาแล้วหลายงวดติดต่อกัน เข้าตรงๆนับสิบงวดติดถือว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตามหลักล้าน เซียนหวยหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอ เลขเด็ดในงวดนี้กันอย่างล้นหลาม ใครดูเลขทัน เห็นเป็นเลขไหนกันบ้าง เม้นมาคุยกันได้เลยนะคะ เตรียมตัวรวย ไปพร้อมๆกันจ้า
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย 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 อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
สำหรับเลขเด็ดจากคุณไก่แจ้กะละแมแม่ไม่อยู่ ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ให้เลขดังนี้ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สี่ ห้า สาม แปด หนึ่ง สาม เจ็ดสี่ ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่ ศูนย์แปด และ เก้าแปดห้า เก้าสาม สามแปด ศูนย์สี่ สี่หก และ สามสาม มีใครมากันทันบ้างคะ สามารถซื้อตรงได้เลย เจ้ามือหวยอันเลขแน่นอน มาต่อกันที่เลขเด็ดจากอาจารย์ออร่ามหาราณี เริ่มนับถอยหลังสู่วันประกาศผลการออกรางวัลสลากรัฐบาล ในงวดประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด เตรียมเป็นเศรษฐีคนใหม่ แต่ก่อนที่จะเป็นเศรษฐีเราต้องมีแนวทางเลขเด็ดในใจกันก่อนนะคะ ซึ่งตารางทักษะมหาราณี ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่สำคัญ ที่คนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะพลาดไม่ได้เลย โดยได้ปล่อยออกมาสดๆร้อนๆนะคะสำหรับเลขเด็ดจากสำนักของอาจารย์ออร่ามหาราณี กับแนวทางที่อัดแน่นไปด้วยศาสตร์ตัวเลขความรวย ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ตารางทักษะมหาราณี ทางอาจารย์ออร่าได้จัดเต็ม แจกเลขเด่นให้แน่นตารางเหมือนเช่นเคย ขอบอกเลยว่าลูกศิษย์ที่ติดตามอยู่ เตรียมถูกรางวัลใหญ่ โชคดี ปลดหนี้ มีโชคเงินล้านแน่นอนนะคะ และสำหรับตารางทักษะมหาราณี ในงวดประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ปล่อยตารางเลขเด็ดดังต่อไปนี้ เลขจากตารางทักษะมหาราณีประกอบไปด้วย เลขหนึ่ง เลขสอง เลขศูนย์ เลขสาม เลขแปด และเลขเจ็ด ซึ่งมีเลขเด่นคือเลขสอง เลขสาม เลขแปด และเลขเจ็ด จากตัวเลขตารางทักษะมหาราณีนะคะ เราสามารถจับคู่เล่นได้เลขสองตัวสามตัวตรงๆดังต่อไปนี้ สำหรับเลขท้ายสองตัวได้สองสาม สองแปด สองเจ็ด สามแปด สามเจ็ด และแปดเจ็ด เลขกันความเสี่ยงคือหนึ่งศูนย์ และเลขท้ายสามตัวตรงๆคือสองสามแปด สองสามเจ็ด และสามแปดเจ็ด หากใครที่ยังไม่มีเลขที่จะซื้อ สามารถซื้อเลขตามแนวทางตารางทักษะมหาราณี ของอาจารย์ออร่ามหาราณีได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง มาแล้วนะคะ เลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ต้องขอบอกว่ากระแสมาแรงสุดๆเลยนะคะสำหรับแนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง ที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงในกลุ่มคอหวย และนักเสี่ยงโชคมากเป็นพิเศษ เพราะทางอาจารย์นอตตี้ได้ให้เลขเด็ดเข้ารางวัลเลขท้ายสองตัวแบบตรงๆ หลายงวดติดต่อกัน ซึ่งในงวดนี้ทางอาจารย์นอตตี้ได้ออกมาปล่อยตัวเลขให้ชมกันแล้วนะคะ รีบทำการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลย ก่อนที่เลขจะหาซื้อยาก เพราะปล่อยออกมาทีไรเป็นกระแสทุกที เลขเกลี้ยงทุกแผง เจ้ามืออั้นหมด คอหวยหลายคนยกให้เป็นอันดับต้นๆในเรื่องของความแม่น ณ ตอนนี้เลยก็ว่าได้ ใครที่ไม่ตาม ถือว่าพลาดมาก ซึ่งได้ปล่อยออกมาสดๆร้อนๆนะคะสำหรับแนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง โดยในงวดนี้ทางอาจารย์นอตตี้ได้ให้แนวทางเลขเด่น ไม่ว่าจะเป็นเลขสองตัวหรือเลขสามตัวตรงๆ ให้เราไปหาซื้อสลากรัฐบาล ซึ่งทางอาจารย์นอตตี้เอง ได้มีการเหมาซื้อลอตเตอรี่จนเกลี้ยงแผงแล้วนะคะ และสำหรับเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ปล่อยแนวทางเลขเด็ดดังต่อไปนี้ เลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง ได้ปล่อยแนวทางสำหรับในงวดประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ซึ่งทางอาจารย์ได้มีการกำชับมาว่า จะซื้อเลขหรือเล่นเลขอะไรก็ได้ แต่ต้องมีเลขเจ็ดผสมอยู่ด้วย และยังได้ชี้เป้าเลขท้ายสองตัวและสามตัวตรงๆ ให้มาแบบเน้นๆชัดๆ คือเลขท้ายสองตัว เจ็ดห้า ศูนย์ห้า และเจ็ดสี่ เลขท้ายสามตัวตรงๆคือเจ็ดศูนย์ห้า และเจ็ดศูนย์สี่ สองตัวเม็ดเดียวเน้นๆ คือ เจ็ดศูนย์ และ ศูนย์เจ็ด สามารถนำเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ และมาต่อกันที่เลขเด็ดจากศาลเจ้าแม่คนดัง มาเริ่มกันที่เลขเด็ดจากเจ๊นุกบารมีมหาเฮง สำหรับเจ๊นุกนะคะ เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คน ได้ใบแนวทางเลขเด็ดค่อนข้างที่จะแม่น เพราะเคยให้เลขเด็ดเข้ามาแล้วเกือบสิบงวดติดต่อกัน สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ได้มีการแชร์เลขเด็ดจากเจ๊นุกกันเยอะมาก เจ้ามือหวย แห่อันเลขกันแทบทุกงวด โดยเพจที่สามารถติดตามเจ๊นุกได้ คือเพจเจ๊นุกบารมีมหาเฮง เก้าเก้าเก้า สามารถไปกดติดตามเจ๊นุกได้เลยนะคะ ซึ่งต้องขอบอกว่าในงวดที่แล้วทางเจ๊นุกได้ให้เลขสองตัว สามสอง รางวัลเลขท้ายสองตัวได้ออกสองสามถ้าใครกับเลขเล่นซื้อตามน่าจะรวยแน่นอนนะคะ และสำหรับเลขเด็ดจากเจ๊นุกบารมีมหาเฮงในงวดประจำวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบแปด เลขที่ปล่อยออกมาคือเลขชุดดังต่อไปนี้ สำหรับเลขเด็ดจากเจนุกในงวดนี้เลขฟันเลขรูดคือเลขแปด เลขสองตัวคือแปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสี่ เลขอัดคือเจ็ดแปด และสำหรับเลขสามตัวเน้นๆคือหกแปดห้าและห้าห้าแปดสามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ มาต่อกันที่เลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์ สำหรับเจ๊ฟองเบียร์นะคะก็เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังอีกเช่นกันเพราะมีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนคนได้มีการให้แนวทางเลขเด็ดแม่นมากไม่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาวและหวยฮานอย ซึ่งเคยให้เลขเด็ดของรัฐบาลไทยเข้ามาแล้วกว่าสิบงวดติดต่อกันเป็นเจ้าแม่คนดังที่เซียนหวยและเจ้ามือหวยติดตามกันเยอะมากให้เลขทีไรเลขอั้นแทบทุกงวด โดยเราสามารถไปกดติดตามเจ๊ฟองเบียร์ได้ที่เพจเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปด สามารถไปกดติดตามเจ๊ฟองเบียร์ได้เลยนะคะ ซึ่งต้องขอบอกว่าในงวดที่แล้วทางเจ๊ฟองเบียร์ได้ให้เลขสามตัวคือแปดเจ็ดเก้าหลายคนตัดเล่นเลขสองตัวตรงๆถูกตรงๆกันเยอะมาก และสำหรับเลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์ในงวดประจำวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบแปด เลขที่ปล่อยออกมาคือเลขชุดดังต่อไปนี้ สำหรับเลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์ในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ในงวดนี้ได้ให้เลขฟันเลขรูดคือเลขสาม เลขสองตัวคือสามสอง สามหก และสามเก้า เม็ดเดียวคือสามศูนย์และสี่สามศูนย์ สำหรับเลขสามตัวตรงๆเน้นๆคือหกสามสี่และหนึ่งสามสองสามารถนำเลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ และสุดท้ายคือเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่ง โดยแม่น้ำหนึ่งก็เป็นเจ้าแม่หวยคนดังที่มีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านคนเช่นเดียวกันเพราะในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้ใบเลขสองตัวตรงๆเข้ามากกว่าสิบงวดติดสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ทีวีหลายช่องทางได้ออกมาทำข่าวจนโด่งดังไปทั่วประเทศ ให้แนวทางเลขเด็ดแม่นมากให้หวยทีไรเป็นเลขดังเป็นเลขอั้นทุกที ต้องถือว่าเป็นเจ้าแม่คนดังที่เซียนหวยหลายคนยกให้เป็นอันดับต้นๆในเรื่องของความแม่นเลยก็ว่าได้โดยเราสามารถกดติดตามแม่น้ำหนึ่งได้ที่เพจ Facebook แม่น้ำหนึ่งแปดแปดแปดสามารถไปกดติดตามแม่น้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ซึ่งต้องขอบอกว่าในงวดที่แล้วทางแม่น้ำหนึ่งได้ให้เลขสองตัวคือเจ็ดเก้ารางวัลเลขสองตัวบนได้ออกเจ็ดเก้าหลายคนซื้อตามถูกตรงๆรวยตรงๆกันเยอะมาก และสำหรับเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่งในงวดประจำวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด เลขที่ปล่อยออกมาคือเลขชุดดังต่อไปนี้ โดยในงวดนี้ทางแม่น้ำหนึ่งได้ให้เลขเด็ดเลขฟันคือเลขห้า เลขสองตัวตรงๆคือห้าศูนย์ สองศูนย์และศูนย์สอง เน้นๆเลยนะคะคือศูนย์ห้า เลขสามตัวตรงๆสามารถไปจับคู่เล่นได้คือห้าศูนย์สอง โดยเราสามารถจับคู่ได้คือห้าศูนย์สอง ศูนย์สองห้าและสองห้าศูนย์สามารถซื้อตรงๆหรือจะซื้อกลับไปกลับมาก็ได้นะคะ สามารถนำเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่งไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลย ชอบเลขเด็ดจากเจ้าแม่คนไหนหรือจากสำนักไหน สามารถนำตัวเลขชุดนั้นไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ